Welcome to Arena of Valor.
เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ แล้ววันนี้มาพบกับ แอดเจ ที วี กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ตามมาด้วยนะครับ อลิส น้องอลิส อี พี สอง นะครับ ซีรีส์อย่ามาบูลลี่น้องอลิสนะครับ ก็สำหรับ อี พี นะครับ ก็จะเป็น ตอนที่ชื่อว่าฝั่งเรานะครับ ไม่มีแทงเลยสักตัว แล้วก็ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีตัวล้วงเพียบเลยนะครับ แม้กระทั่งเพน แม้กระทั่งเออร์รอนะครับ แล้วก็แถมยังมีไอตัวลิกเตอร์ด้วยนะครับลิกเตอร์นี่แบบซุ่มในพุ่มแล้วก็แบบล้วงได้สบายๆเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าเกมนี้เนี่ยเราจะ draft แก้ตัวเอ่อแก้แก้แก้เกมกันยังไงนะครับ กับการใช้น้องอลิสนะครับ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวก็ถ้าเกิดเป็นไปได้นะครับ ถ้า mage ตามเรามานะครับ เดี๋ยวเราจะไป gank lane offlane นะครับ เพื่อปิดปิดเกมก่อนนะครับ ตัวแรก อ๋อแต่แต่ mage เราไม่มานะครับ mage เราเคลียร์ creep เลนกลางร่วมกับป่านะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เราก็บอกว่าให้แพนด้าล่อโจมตีไปเลยนะครับ อันนี้เปิดก่อนได้เปรียบนะครับ ตอนนี้ตอนนี้เออร์ล่อแบบไม่ไม่โผล่หน้ามาเลยเอ้ยตอนนี้เริ่มโผล่มาละอ่าเล่นหน่อยเล่นหน่อย เออ โบะเข้าไปนะครับ เอาให้ตาย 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 อ่าไม่ตายนะครับ โอ้ไม่ตายไม่เป็นไรนะครับ เราก็โบะไปเรื่อยๆ เราตอดให้เออร์ล่อเจ็บนะครับ เนี่ยครับ เราเห็นไหมเราทำหน้าที่คล้ายๆกับ mage ได้เลย เอออย่างที่ผมบอกเคยบอกนะครับ ว่าถ้าเล่นอลิสเนี่ย เอออย่าไปเล่นแบบเป็นอลิสแทงมากนะครับ คือจะถ้าแทงได้ก็แทงได้แบบเอาเกราะสักชิ้นหนึ่งมาแบบเป็นพอเป็นพอเป็นพิธีก็พอนะครับ แต่ว่าในเกมนี้เนี่ยผมขอดูรูปการก่อนนะครับ ว่าแบบมันจะเราจะออกเกราะดีไหมสักชิ้นหนึ่งนะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยแน่ๆเลยเอ่อ sup นะครับของ sup เนี่ยผมกะจะออกเป็นเอ่อเป็นโล่นะครับ อ่าอันนี้น่าจะออกโล่แน่ๆละเพราะว่าฝั่งตรงข้ามแทบไม่มี ซี ซี เลยนะครับ ซี ซี คือน้อยมากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะใช้โล่ แล้วก็เสริมด้วยโล่ของเรานะครับ อ่าถ้าเสริมด้วยโล่ของเราเนี่ยน่าจะแบบเป็น double โล่เลย โล่น่าจะหนามาก โอเค ตรงนี้เรายังไม่พร้อมนะครับ ยังไม่พร้อมก็กลับบ้านก่อนนะครับ เราจะเราจะต่อจนเจ็บหนักมากเลย อ่า ตรงนี้มันลงมากันเยอะนะครับ เออร์ล่อก็เจอกับแพนด้าตรงกลางนะครับ แล้วก็อีลูเมียอ่าเราได้ first blood ไปนะครับ จากซาต้านะครับ เดี๋ยวเราต้องช่วยซาต้านิดนึงอ่าช่วยไม่ได้ ตอนนี้มีเพนมานะครับ เราก็เปิด skill ไปก่อนนะครับ โอเค เช็คพุ่มนะครับ เป็นการเช็คพุ่มนิดนึง อ่า โอเค ไม่เป็นไรนะครับ โอเค โบะเจ็บนะ เจ็บนะ เจ็บนะ ตอนนี้ โอ้โห โอเค ได้นะครับ คิวเลน โอ้ ตรงนี้ออก เราต้องออกก่อนนะครับ เราก็ต้องช่วยนิดนึง ช่วยเพื่อน โอ้โห ไวโอสู้ไม่ได้นะครับ ไวโอเจอทั้ง mage ฝั่งเขานะครับ แล้วก็ป่าฝั่งเขาปิดเลยนะฮะ โอ้ตอนนี้เราเสียไปเยอะนะครับ เรา เราตายไปสองนะครับ เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็ ขอช่วย carry นิดนึงนะครับ แล้วก็เดินเกมต่อนะฮะ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวศัตรูหายกันเกือบหมดนะครับ อ่าแต่ละคนกลับกลับเลนไปละ แต่เรายังไม่เห็นอิลูเมียอิลูเมียน่าจะดักอยู่ข้างล่างนะครับ โอเค ตรงนี้มาปุ๊บวาง ulti ไปนะครับวาง ulti ไปเจ็บหนักนะ ซาต้าบินได้ไหมบินทันไหมเอ่ย ว่าถ้าบินบินตอนนี้อาจจะลำบากนิดนึงนะครับ เพราะว่าอาจจะเข้าแล้วออกไม่ได้โอเคเดี๋ยวลองเข้าไปช่วยรับซาต้านะครับ โอเค รับนิดนึงนะครับ ซึ่งซาต้าก็เก็บทางโจ๊กเกอร์ได้นะครับโจ๊กเกอร์มันแพ้ตัวเวทอยู่ละ เพราะฉะนั้นเนี่ยในในตานี้เนี่ยเราค่อนข้างได้เปรียบนะครับ เออซาต้าแทบไม่ต้องออกตัดเลือดอะไรเลย อ่าอาจจะเป็นให้เราเป็นคนออกตัดเลือดแทนนะครับ แต่ว่าเกมนี้จริงๆแทบไม่ต้องออกตัดเลือดก็ได้ เพราะว่าแทบไม่มีตัวที่มันจะฟื้นฟูเลือดเลยนะฮะ เออเราต้องคอยแบบลองดูสถานการณ์ในเกมดีๆนะครับ ว่าแบบเราจะออกของชิ้นไหนบ้าง เนี่ยครับ โอเค เราต้องเช็คนิดนึง โอ้โหอันนี้วิกเตอร์มาก็ต้องเจออันนี้นิดนึงนะครับ โอเค ตรงนี้เขาเยอะนะครับ อยู่ในพุ่มเยอะเยอะมากเลย เราต้องคอยระวังนะครับวิกเตอร์น่าจะแบบเอ่อใช้การงัดแบบรัวๆ ตรงนี้เรามามาห้านะครับ เรา fight เราอาจจะชนะได้นะครับ ถ้าเกิดเรา พร้อมเปิดนะครับ แต่ว่ามันมันยังไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า เอ่อตรงนี้เหมือนกับศัตรูมาแต่อยู่ในพุ่มเขายังไม่ออกแบบ คือยังมันยังไม่มีจังหวะเล่นน่ะ เออ แพนด้าเขาแพนด้าเขาแบบเออเขาอ่านเกมเร็วนะครับ แบบแป๊บเดียวปุ๊บแล้วก็ตัดสินใจได้ดีเลย ว่าจะออกตอนไหน นะครับ เราขอ อ่าเราใช้ skill ulti นะครับเอ้ยไม่ใช่ skill ulti ใช้ skill หนึ่งนะครับต่อทำให้แบบดิเอ่อโจ๊กเกอร์นะครับ ไม่สามารถใช้ skill หนึ่งได้ นะครับ มันเป็นการขัดจังหวะโอ้เพนมานะครับ เปิดโล่นิดนึงแล้วก็หลบ นะครับ เรียบร้อยโอเค เราฆ่าเพนได้นะครับ แล้วเราเราก็โอ้กลับบ้านนิดนึงนะครับ เกือบละ คือเวลาเจอฝั่งตรงข้ามที่มีอีลูเมียเนี่ย เราต้องพยายาม โยกอนาล็อกซ้ายให้แบบเตรียมยกอนาล็อกซ้ายตลอดเวลานะครับ ถ้าเกิดแบบศัตรูใช้แบบ ulti มาปุ๊บ ให้เรา รีบเดินเลื่อนทันทีนะครับ ยังดีที่เราเป็น roam นะครับ คือเรามีของ roam ทำให้วิ่งเร็วมากขึ้นนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเราเดินเกมต่อนะครับ ตรงนี้ อ่า โอเค โจ๊กเกอร์มาอย่างนี้ก็เสร็จสิครับ เรียบร้อย โอ้ ไม่ตายด้วย นิดเดียวนะครับ นิดเดียว damage แบบ ขาดไปนิดนึงนะครับ อันนี้ดีนะครับที่แบบเอ่อทางแพนด้านะครับ คอยมารับกลางนะครับ คอยทำเลนเรื่อยๆเนี่ย ดีมากเลย โอเค เสร็จแน่ เสร็จแน่ครับ มีการดักหน้าดักหลังนะครับ โอเค คิวเลนถือว่าเป็นงานนะครับ เป็นงานมาก โอเค ตอนนี้เราต้องเช็คพุ่มนิดนึงนะครับ คอยเช็คพุ่มหน่อย นะครับอ่า โอเคเราเสียป้อมไปแต่ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวป้อมเราน่าจะเอาคืนมาได้ครับตอนนี้เราเริ่มบุกเลนกลางนะครับเพราะเราได้เลนล่างละ โอเคต้องเดินเกมต่อนะครับ อ่าโบะเข้าไปนะครับ โอ้แพนด้าแพนด้าแพนด้าน่าจะโดนปิดนะครับแต่ว่าแพนด้ามี mobility สูงอยู่แล้วน่าจะหลบกันได้นะฮะ ส่วนไวโอตอนนี้ยังเคลียร์ wave ล่างอยู่โอเคเรียบร้อยอิลูเมียตายนะครับ เราจะช่วยเดี๋ยวต้องช่วยรับนะครับช่วยรับนิดนึง อ่าโอเคออกมา โอ้จังหวะนี้ไม่ดีนะครับเพนเขามานะครับ โอ้โอ้โอ้ผม โอ้นิดเดียวนะครับ นิดเดียวเพนเขาก็จะตายละ โอ้เรียบร้อยนะครับได้ double kill ไป โอ้คิวเลนเราโอเคเลยเล่นเล่นแบบมีมีชั้นเชิงมาก โอเคตอนนี้เราก็ทำเกมเริ่มบุกได้ละอ่าปุ๊บโดนไปโดนไป slow ไป อ่า ต้องมีคนคอยรับ wave ล่างนะครับ อ่าปุ๊บอ่าใช้ ulti มาละเสร็จละ อ่าผม เรียบร้อยโบะเข้าไปอืมหนีได้นิดนึงนะครับ มา เดี๋ยวเดินเกมต่อนะครับจริงๆเดี๋ยวเราต้องเอาไปเอาด้านด้านบนนะฮะ ไป ปุ๊บอ่า มาไปเอาด้านบนแล้วเราก็คอยเช็คพุ่มให้กับทาง carry เรานะฮะตอนนี้เราต้องเอาป้อมละ ปุ๊บอ่าคอยเช็คนะครับคอยเช็คคอยเช็คว่ามีอะไรไหม นะครับ เราไม่จำเป็นต้องเคลียร์ creep นะครับ <laughs> เรา เราคอยเช็คให้เพื่อนก็พอ คอยโซนคอยดูดูว่าแบบเอ้ยมันมีศัตรูมาตรงไหนอ่าตรงนี้ อ่าอ่าโจ๊กเกอร์มาเหรอโดนไปโบะไหมโดนไปนะครับ ตอนนี้ของเรายังไม่ได้เยอะมากนะครับเอ่อโจ๊กเกอร์มันก็เลยยังไม่เจ็บหนักถ้าเกิดมีของสักประมาณสี่ชิ้นเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวโจ๊กเกอร์น่าจะแบบเสียประมาณครึ่งหลอดได้นะฮะ เดี๋ยวเราก็คอยโซนนะครับคอยโซนคอยโซน ผมจะคอยโซนไว้นะครับโอ้เนี่ยโจ๊กเกอร์อยู่นี่เราก็คอยโซนด้วย skill นะครับ ปุ๊บโบะไปอ่า โอ้ตรงนี้ศัตรูมาเยอะนะครับ โหแล้วมาเป็นกลุ่มอย่างนี้เรียบร้อยโบะเข้าไปนะครับ คิวเลนมานะครับโอ้โหแต่ว่าไม่สวยนะไม่สวยนะเจอสะบัดอย่างเงี้ย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อ่าเนี่ยครับข้อดีของอลิสคือมันมันมันป่วนมากเลยมันวิ่งแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ฮะโอ้เรียบร้อยเรียบร้อยนะครับ เจออย่างนี้ลิกเตอร์เจอทำให้เสียจังหวะได้สบายๆนะครับ อ๋อจังหวะนี้เดี๋ยวเราต้องคอยโซนนิดนึงนะครับคอยโซนให้เพื่อนนะครับจังหวะนี้ อ่าเราต้องดู map นิดนึงอ่าป้อมบนเราน่าจะได้นะครับ โอเค นี่ผมใช้ skill เร็วไปนิดนึงนะครับจริงๆควรรอ creep เข้าก่อน อ่าโอเคฟุบมาเรียบร้อยป้อมนี้จะได้ไหมน่าจะได้นะน่าจะได้ ผมโบะไปนิดนึงโอเคได้นะครับเราต้องช่วยช่วยทาง วาย โอ นิดนึงนะครับแล้วก็กลับบ้านนะฮะ โอเคถอยเลยถอยเลย โอเค สถานการณ์ของเกมเราค่อนข้างดีนะครับตอนนี้แต่ว่าตอนนี้เออร์ล่อกำลัง โอ้ไล่ซาต้ามาไล่ซาต้ามาเร็วมากโอ้ตายละตายละ เดี๋ยวผมขอวาง ulti ไว้ก่อนวางวางดักไว้ก่อนถอยเลยถอยเลยถอยใกล้ๆโอ้โหเจอสับนะฮะ โอ้ตรงนี้ ไว โอ ยังดีนะครับที่ ไว โอ เราเก็บเก็บเก็บค่ากลับมาได้นะครับ ค่าเออร์ลองกลับมาได้ โอ้ โอเค ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรสถานการณ์เกมเรายังยังโอเคอยู่ แต่ว่ากลางเรากำลังจะแตกนะครับกลางเรากำลังจะแตก อ่าแล้วก็แพนด้าดันดันป้อมได้สูงเลยค่อนข้างดีนะครับ โอ้เราเสียป้อมกลางไปนะฮะ ตอนนี้จะต้องเอามามาเอาป้อมบนนิดนึงนะครับ โอเค ลิกเตอร์มันน่าจะวิ่งเร็วอยู่นะครับมันเป็นตัว roam ที่วิ่งเร็วมาก โอเคครับเดินเกมต่อนะครับ เอ่อตรงนี้เราต้องคอยโซนดีๆนะครับว่าเอ้ยศัตรูมันดักพุ่มตรงไหนมันเอาเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยเรียบร้อย โดนไปสิโดนไปดิ โบ๊ะไปเอาหืมตอนนี้ผมเปิดโล่ให้เปิดโล่เปิดโล่ฟึบ โอ้โบ๊ะไปเอ่อโอ้โห ตายนะครับ อ่าไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไร ไฟนี้เราแพ้นะ เออ โอ้โห ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร โอ้โอ้โอ้คิวเลนเราคิวเลนเราโดน โอ้ยตอนนี้ตอนนี้ตายไปสี่นะครับ สกอร์แบบโดนโดนตีตื้นมาอย่างรวดเร็วนะฮะแต่ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเรา เราใจเย็นๆนะครับเพราะว่ายังยังไม่มันยังไม่ได้เป็น God Slayer เรายังมีโอกาสตีโต้กลับมาได้นะครับ นะ ลุยลุยลุยต่อครับตอนนี้เราต้องเคลียร์กลางนิดนึง นะ เราจะไปโซนกับตรงนี้นะครับต้องไปเคลียร์ต้องไปกันป้อมด้านบนนะครับ โอเคเราได้ตัดเลือดมานะครับ เออ ปุ๊บโอ้โห อันนี้จริงๆผมผมลืมดู item ด้วยแหละตอนตอนที่เล่นนี่แบบ ลืมดูเลยว่าแบบจริงๆไม่ควรออกตัดเลือดนะเกมนี้เกมนี้ออกตัดเลือดไปก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ ออกอย่างอื่นน่าจะน่าจะดีกว่านะฮะ เออ นะโบะเข้าไปนะครับตอนนี้ศัตรูอยู่ในพุ่มเราต้องเราต้องกันนะครับเราใช้เน้นการป้องกัน แล้วค่อยเดี๋ยวรอจังหวะหาหาหาจังหวะสวนดีกว่านะฮะ นะครับ เราต้องเคลียร์พวกมันม่วงให้หมดก่อน เนี่ยครับ พยายามคือจริงๆอ่ะเวลาเราจะเราเราอยู่ในเกมแบบเกมที่เสียเปรียบนิดนึงเนี่ยเออแล้วแบบศัตรูมีมันม่วงมาเนี่ยเราพยายามเคลียร์ให้หมดก่อนอุ้ยเพนเข้าด้านหลังนะครับ เพนเข้าด้านหลัง เพนเข้าด้านหลังนะครับโอ้ยเราต้องกันโล่กันโล่ให้กับเพื่อนนิดนึง แล้วก็ ulti ปุ๊บโอ้โหโดนไปนะครับ ตอนนี้ตอนนี้จังหวะนี้จังหวะนี้เป็นไง fight นี้เป็นไงโอเคเราต้องเอาใช้โล่รับรับซาต้าเรานิดนึงนะครับ ตอนนี้เราตายไปหนึ่งนะครับ ถ้าสู้ตอนนี้อาจจะไม่คุ้มนะฮะ ถอยก่อนต้องถอยก่อน ตอนนี้ carry เราก็ตายด้วยแหละ เออเฮ้ยอย่าเพิ่งยอมแพ้ดิอย่าเพิ่งยอมแพ้มาเรียบร้อยนะครับ คิวเลนฆ่ากลับมาได้นะครับ โอ้ตอนนี้ตอนนี้มันคิวเลนเข้าลึกไปนะครับ เข้าลึกไปเข้าลึกไปลึกไปเยอะเลย โอ้โห อือหือโอ้ซาต้าซาต้าออกมาโอ้โหซาต้าก็เข้าลึกไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรา ulti ปุ๊บนะโอ้โห นิดเดียวนิดเดียวโอเคแพนด้าแพนด้าโอเคแพนด้าเก็บได้นะครับแพนด้าเก็บ carry ศัตรูได้นะฮะแล้วก็แพนด้าเก็บ <laughs> เราได้เนื้อนี่ว่า เราได้เออร์รอนะครับ โอเค ผมขอกลับมารีเลือดนิดนึงนะครับอ่าจังหวะนี้เนี่ย เห็นไหมเราคือแค่เราเราตายสี่เราไม่จำเป็นต้องกดยอมแพ้อะไรขนาดนั้นนะฮะเนี่ยเรามีโอกาสสวนศัตรูได้ตลอดเวลานะครับเพราะว่าเกมเกมเราไม่ได้ตามเยอะขนาดแบบยี่สิบต่อหกอะไรเงี้ยเออถ้ามันเยอะขนาดนั้นก็อาจจะเป็นอีกเรื่องนึงซึ่งซึ่งจริงๆมันก็มีโอกาสชนะได้ ถ้าเราสามารถยื้อได้เรื่อยๆนะเนี่ยอ่าโอเค จริงเดี๋ยวซาต้าควรจะมาวิ่งกับเรานะครับ เดินเกมกับเราโอเคเดี๋ยวผมขอเช็คนิดนึงโบ๊ะเข้าไปอ่ามาครับมาครับ ตอนนี้ศัตรูเห็นเราแล้วศัตรูน่าจะไปกันล่างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็ต้องไปเล่นอีกมุมหนึ่งนะฮะเดี๋ยวจะให้แพนด้านะครับเป็นตัวเป็นตัวเล่นอ่ะผมขอตอดเรื่อยๆกัน เราพยายามโซนศัตรูนะครับ คุมพื้นที่ map ศัตรูนะครับ ให้แบบอยู่แค่ในพื้นที่บีบพื้นที่นะครับ บีบเรื่อยๆเลยพยายามบีบให้อยู่ในโซนที่แบบไม่สามารถมาดักพุ่มเราได้นะฮะเนี่ยครับผมจะแบบพยายามโซนไปเรื่อยๆอ่าตอนนี้เราเห็นสองตัวแล้ว เราพยายามเล่น roam พยายามดู map ดู map เยอะๆนะครับ ดู minimap เยอะๆว่าแบบศัตรูอยู่ไหน หูตาต้องไวนิดนึงอ่าตรงนี้เนี่ยเราอาจจะปิดได้นะครับอ่าปิดเดอร์ล่อได้แน่นอน เรามาสี่ <laughs> เรามาห้าตัวเลย <laughs> อ่าเตรียมตัวนะครับศัตรูเดี๋ยวต้องมาช่วยแน่นอนช่วยเออร์ล่อนะครับ เดี๋ยวเรากด ulti ไปอ่าปุ๊บแล้วก็ใช้โล่กันเพื่อนนะครับปุ๊บโอเค เราตายนะครับ แต่ว่าเราน่าจะสู้ได้สู้ได้สู้ได้ดิโอเค ไวโอมาเติมได้ทันพอดีนะครับ แล้วก็ไฟนี้เราชนะนะครับ โดยที่เราตายคนเดียวเออไม่ได้ตายคนเดียวดีมีแพนด้าตายด้วย ซึ่งจบเกมได้แน่นอน อ่าผมบอกได้เลยว่าจบได้เพราะว่าตอนนี้สิบห้านาทีละ
Your team has destroyed a tower.
เออ เอมีเวลาทันแน่นอนนะครับโอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับเกมนี้ครับ อ่าน้องอลิสนะครับสู้กับทีมที่ทีมที่เราไม่มีแทงค์แล้วก็เป็นเกมที่แบบศัตรูมีตัวล้วงเยอะมากนะครับประมาณสองตัวก็คือมีเพนกับมีเออร์ลอนะครับ โอเคครับมาดูกันคะแนนมาดูคะแนนกันนะครับว่าเราได้กี่คะแนนกันนะครับเกมนี้ ก็เราได้อันดับหนึ่งนะครับคะแนนอันดับหนึ่งโอเคเห็นไหมครับน้องอลิสเล่นแล้วมันก็ ก็อย่างเงี้ยครับมันสนุกมันเราเป็นตัวแบบ late game นะพอ late game นี้เราแบบมีโอกาสโต้กลับได้เยอะมากนะครับนี้ ก็เป็นไงครับก็จบไปแล้วนะครับกับคลิปนี้ถ้าเกิดชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe และเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันนะครับ